ช่วงนี้ Toyota โปรโมท Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดหก จี กันเยอะมาก รวมทั้งให้สื่อมวลชนมายืมรถกันหลายเจ้าด้วย แล้วทำไมรุ่นนี้มาเป็นกระแสได้ เรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูเลย
สำหรับ Corolla Altis นั้น ตอนเปิดตัวจะมีอยู่ด้วยกัน สาม เครื่องยนต์คือ หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งจุดแปด ลิตร และ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริด ทีนี้รุ่นที่เราจะโฟกัสก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร โดยจะมีให้เลือกถึง สอง รุ่นย่อยคือ หนึ่งจุดหก Limo สำหรับทำตลาดแท็กซี่โดยเฉพาะกับ หนึ่งจุดหก จี ซึ่งจะทำตลาดในกลุ่มลูกค้าทั่วไปมากกว่ากลุ่มแท็กซี่ประมาณหนึ่ง ไม่ประมาณหรอกเยอะเลยแหละ ในสมัยนั้นรุ่นที่ถูกมองว่าคุ้มค่าที่สุดคือ หนึ่งจุดหก จี แต่ว่าถ้าใครอยากจะเล่นรุ่นที่ออปชั่นครบเครื่องกว่านี้ และไม่อยากจะเล่นเครื่องยนต์ไฮบริด ทางเลือกเดียวที่จะไปเล่นคือ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ทว่าราคามันก็เพิ่มสูงขึ้นสอดคล้องกับออปชันที่มากขึ้น และหลังจากนั้น หนึ่งจุดแปด Sport ก็ตามมาในราคาที่ถูกลง และออปชันที่ใช้งานจริงๆมันยังคงอยู่ เอาละในเมื่อเราโฟกัสที่ หนึ่งจุดหก จี กันแล้ว เราก็มาดูกันว่ามีออปชันอะไรบ้างที่ติดตัวมาให้ และถ้าไม่มีเราจะทำยังไง เรามาชมกันเลยครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกแล้ว ถ้าเทียบกับบรรดา หนึ่งจุดแปด ลิตร ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะ โดยจุดที่ทำให้แตกต่างจากรุ่นท็อปก็คือ หนึ่ง ไฟหน้ากับไฟท้าย ไฟหน้าแม้จะเป็นฮาโลเจน แต่ก็ยังให้โคมโปรเจคเตอร์อยู่ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดนั้น ก็สามารถไปซื้อใส่ได้ แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่นั้นอาจจะพอใจว่า เห็นไหมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็พอใจแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดเป็น แอล อี ดี อันนี้ก็มี และไฟท้ายนั้นเป็น แอล อี ดี นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ แอล อี ดี ทั้งโคม มันจะเป็น แอล อี ดี เฉพาะไฟเบรกและไฟถอยเท่านั้น ส่วนล้ออลลอยจะมีขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งหลายคนมองว่า สิบหก นิ้วก็ดี จะได้เปลี่ยนค่ายางถูก และที่สำคัญ ลูกค้าส่วนใหญ่มองว่าได้ล้ออัลลอยมาก็โอเคแล้ว และอีกจุดหนึ่งก็คือกระจกมองข้าง ที่ไม่สามารถพับเก็บอัตโนมัติได้เมื่อล็อกรถ บางคนอาจจะซื้อกล่องมาใส่ก็ได้ แต่ทีนี้ ซึ่งออปชันนี้รุ่นเดียวกัน แต่เป็นโฉมที่แล้วมีมาให้ แต่รุ่นนี้ถูกตัดออกทำไมนะ เดี๋ยวต้องไปฟังกันต่อไป และอีกจุดหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกหน้าต้องซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ตกแต่งของ Toyota มาให้ โดยเราจะขึ้นราคามาให้ แต่ต้องบอกก่อนว่าไฟตัดหมอกหน้าอันนี้เปิดปิดด้วยสวิตช์นะครับ ไม่ได้เปิดปิดจากก้านแบบที่ในโรงงานเขาทำ สรุปง่ายๆคือเมื่อดูจากลักษณะการตกแต่งภายนอกแล้ว การตกแต่งนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะรู้สึกขาดขาดมากก็ ถ้าเกิดขาดจุดไหนก็สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้ทีละจุดทีละจุด แต่ถ้าขับเปล่าๆนั้น มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะสำหรับรุ่นย่อยนี้ ส่วนสีตัวรถนั้นข้อดีก็คือว่ามีให้เลือกครบทุกสี ไม่จำเป็นต้องไปเล่นรุ่นท็อปเหมือนบางค่ายที่ถ้าคุณอยากได้สีสวยๆนั้น คุณต้องไปเล่นรุ่นท็อปเท่านั้น ซึ่ง Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นั้นชอบอันไหนก็เลือกไปเลยครับ ไอ้ภายนอกมันไม่เท่าไหร่ แต่มาดูภายในเนี่ยครับ รู้สึกว่ามันจะตัดจากรุ่นพี่เยอะอยู่พอสมควร แต่ก่อนหน้านี้เรามาเอาข้อดีมาพูดกันก่อน ข้อแรกก็คือ ตอนนี้แอร์อัตโนมัติกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดหก จี ในปี สองพันหก นั้น จะมีแอร์อัตโนมัติมาให้ ถูกและถูกตัดในปี สองพันแปด ก็จะใช้แต่แอร์ลูกบิดตลอด มาคราวนี้แอร์ออโต้ได้กลับมาอีกครั้ง แถมเอาฮีเตอร์มาด้วย ซึ่งเป็นการกลับมาที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง กระจกไฟฟ้าก็มาแบบอัตโนมัติ สี่ บาน กุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทก็มา เซ็นทรัลล็อกก็มา ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยก็มา เบาะหนังแถมฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วย และนี่คือข้อดีของ Corolla Altis รุ่นนี้ เอาละต่อไปนี้ก็คือออปชันที่หายไป สิ่งที่โจษจันกันมากเลยก็คือชุดเครื่องเสียง เพราะรถรุ่นนี้ขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมแต่ยังให้วิทยุ ซี ดี พร้อม เอ็ม พี สาม และช่องต่อ ยู เอส บี มาให้ สิ่งที่พอจะเป็นข้อดีก็คือได้ช่องใส่ ซี ดี มา คุณซื้อ ซี ดี ปุ๊บ คุณใส่แล้วฟังได้เลย ไม่ต้องมาแปลงไฟล์อะไรทั้งนั้น แต่ข้อเสียก็คือจอมันไม่สามารถทำอะไรต่อได้นะ ก็คือใช้สำหรับแสดงผลอย่างเดียว ฟังเพลงก็ฟังไป บลูทูธก็ต้องจิ้มโทรศัพท์โทรเอา แต่ถ้าเกิดอยากได้วิทยุแบบรุ่นท็อปก็คืออยากได้จอแบบรุ่นท็อปเป๊ะๆเลย ทางศูนย์บริการก็มีเบิกให้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แพงไหมแต่ถ้าเกิดมองว่าแพงก็ไปเล่นจอ Android หรือวิทยุที่มันดีกว่านี้ก็ได้ ซึ่งราคาก็แล้วแต่รุ่นนั่นแหละครับสำหรับมาตรวัดในรุ่น หนึ่งจุดหก จี นั้น มาพร้อมกับจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี แบบขาวดำ แต่ข้อมูลที่แสดงนั้นเพียงพอกับการใช้งานจริงก็คือแสดงอัตราสิ้นเปลือง ทริป A ทริป B แสดงอุณหภูมิภายนอก แสดงผลอัตราสิ้นเปลือง ความเร็วโดยเฉลี่ย การกินน้ำมันโดยเฉลี่ยต่อทริป ปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่ในขณะนั้น และลูกเล่นก็ยังมีนะ เป็นไฟเรืองแสงออปติตรอน และตัวเข็มนั้นหมุนกลับหนึ่งรอบหลังสตาร์ทรถ ฟังดูแล้วไม่น่าเกลียดใช่ไหมแต่น่าเสียดาย จริงๆแล้วน่าจะได้มาตรวัดแบบจอแสดงผลขนาด สี่จุดสอง นิ้ว จากรุ่น จี อาร์ Sport เก่า Hybrid Entry มาใส่ก็ได้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะแสดงผลข้อมูลได้มากกว่านี้ แสดงการเปิดปิดของประตูบานต่างๆได้ด้วย เอาล่ะ ถ้าเกิดว่ามองว่าแสดงผลนี้เพียงพอแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเกิดซีเรียสว่าอยากได้จอสวยๆ อันนี้ก็ไปหามาตรวัดมาใส่กันดูนะครับ ซึ่งราคานั้นก็ยังไม่ทราบ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเบาะหลัง ซึ่งเบาะหลังนั้นความสะดวกสบายมีแค่ช่องแอร์ด้านหลังและแค่นั้นและที่เหลือล่ะครับ พับไม่ได้ ไม่มีที่พักแขน พนักพิงปรับขึ้นลงไม่ได้ และถ้าเกิดหวังเรื่องพื้นที่นั้น อย่าไปหวังเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้เน้นการขับขี่ชัดเจนจนห้องโดยสารนั้นบีบลงมา จนรู้สึกว่าไอ้ความดีของโคโรล่าในจุดนี้มันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งต้องรอดูโฉมต่อไปแล้วแหละว่าจะขยายพื้นที่ไหม นั่นแหละครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยนั้นก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะให้มาแบบครบครันในแบบของมันก็คือระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ที อาร์ ซี ระบบช่วยขึ้นเขา เอช เอส เอ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ซึ่งเป็นออปชันที่มันก็เพียงพอแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยากได้ออปชันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เช่น ระบบเตือนมุมอับด้านข้างกับกล้องมองหลัง อันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ แต่ระบบ Blind Spot Monitoring ของ Toyota แท้ ตำแหน่งการเตือนมุมอับมันจะแปลกกว่าชาวบ้าน ต้องดูดีๆ ขุมพลังนั้นมากับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพันห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ล็อกอัตราทด เจ็ด จังหวะ พร้อมโหมดบวกลบมาให้ และที่สำคัญตัวรถสร้างขึ้นบนพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ Platform และมาพร้อมกับช่วงล่างอิสระ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงให้ทั้งสองฝั่ง เอาละคราวนี้จะไม่ได้บอกแค่ข้อมูลนะ คราวนี้ผมได้มีประสบการณ์การขับเมื่อปี สองพันยี่สิบ จะเป็นยังไง ฟัง part ต่อไปได้เลย feeling การขับขี่แบบสั้นๆนั้น ต้องขอบอกเลยว่าสำหรับ หนึ่งจุดหก จี เครื่องยนต์นั้นไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แม้ว่าจะไม่แรงเท่ารถรุ่นใหม่ๆ แต่พละกำลังที่ได้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง ส่วนต่างจังหวัดนั้นพอฝากผีฝากไข้ได้บ้าง แต่ไม่ถึงขนาดแบบหายห่วงเหมือนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร อันที่จริงแล้วเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนั้นเมื่อก่อนนี้ถือว่าเหลือเฟือเลยแหละ เพียงแต่ว่ายิ่งตัวรถพัฒนาขึ้นน้ำหนักก็ยิ่งมากขึ้น ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็จะลดลงไปตามกาลเวลา ช่วงล่างกับพวงมาลัยนั้น ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งนั้น ถ้าเป็น Mazda ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะ Mazda นั้นดีที่สุดในกลุ่ม แต่ถ้าเป็น Honda นั้น ถือว่ายังเหนือกว่าพอสมควร เพราะงานนี้ Toyota พยายามจะเอาใจผู้ขับมากขึ้น แน่นอนครับใน range ราคาไม่เกิน เก้าแสน บาท ก็มีให้เลือกแค่รุ่นเดียวครับ คือ Civic หนึ่งจุดแปด อี ข้อดีของ Civic ที่เหนือกว่า Altis ก็คือ ดีไซน์สวยทั้งภายนอกและภายใน ออปชั่นอลังการมันให้ได้มากกว่า ทั้งกุญแจอัจฉริยะที่สามารถสตาร์ทได้ด้วยรีโมท เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮลและชุดเครื่องเสียงที่เป็นแบบจอสี และมาตรวัดก็สวยกว่าด้วย ส่วนพื้นที่ภายในนั้น Civic กินขาด เพราะงานนี้พื้นที่ห้องโดยสารของ Toyota นั้นเล็กลงกว่าเดิมชัดเจน ส่วนเครื่องยนต์นั้นแน่นอนครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็ให้พละกำลังดีกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เรียกได้ว่าจุดเด่นของ Civic นั้นสามารถเรียกแขกได้มากกว่าของ Toyota แต่ถ้าดูออปชั่นของ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี แล้วมันก็ไม่น่าเกลียดนะ ทั้งถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง เบาะนั่งผู้โดยสารนั้นมีพนักพิงให้ครบ สาม ตำแหน่ง ซึ่งของ Civic นั้นจะให้แค่ สอง ตำแหน่ง แถมมีแอร์หลังมาให้ แต่ก็อย่างว่าครับต้องแลกกับที่พักแขนนะเพราะที่วางแก้วที่ถูกตัดออก พวงมาลัยก็หุ้มหนังให้ เรียกได้ว่าออปชั่นจุกจิกนั้น Toyota จะได้เปรียบ แต่ก็ต้องแลกด้วยเครื่องยนต์ที่กำลังน้อยกว่าอย่างชัดเจน และดีไซน์อาจจะไม่สวยเท่า ส่วนเรื่องศูนย์บริการกับความคงทนนั้น ในภาพรวมนั้น Toyota จะได้เปรียบ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวรถนั้นมันจะมีปัญหาเฉพาะคันหรือเปล่า และศูนย์บริการนั้นในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ รับผิดชอบกับลูกค้าได้ดีขนาดไหน อันนี้ก็ไม่รับประกันนะครับ อันที่จริง Corolla Altis นั้นมันก็ยังมีอีก สอง รุ่นย่อยที่อยากจะให้แนะนำ เริ่มจาก หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ใครที่สงสัยว่าออปชั่น หนึ่งจุดหก จี เก่ามันหายไปไหน ทั้งกระจกมองข้างพับอัตโนมัติ แล้วก็แผงบังแดดมีไฟส่องสว่าง คำตอบก็คือ Toyota ก็เอาออปชั่นของ หนึ่งจุดหก จี เก่านั้นมาใส่ในรุ่น Hybrid Smart นั่นเอง พร้อมกับเอามาตรวัดพร้อมจอสีขนาด สี่จุดสอง นิ้วเป็นของแถมมาให้ด้วย ก็แง่ครับ ถ้าจะแสดงผลระบบไฮบริดก็ต้องใช้มาตรวัดแบบนี้แหละ โดยราคาที่พุ่งเป็น เก้าแส สนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั้นอาจจะมีการชั่งใจประมาณว่าฉันจะผ่อนไหวไหมอะไรประมาณนี้ เพื่อแลกกับระบบไฮบริดที่แม้ว่าค่าใช้จ่ายการเช็คเบื้องต้นนั้นจะพอๆกับเครื่องยนต์เบนซิน แต่ค่าใช้จ่ายในอนาคตนั้นมันก็เพิ่มไปตามระบบที่ซับซ้อนขึ้นนั่นแหละครับ กับอีกรุ่นย่อยหนึ่งคือ หนึ่งจุดแปด Sport ซึ่งออปชันต่างๆนั้นก็เติมเต็มเข้าไปอีกจนรู้สึกว่าถ้าใครไม่ชอบเครื่องยนต์ไฮบริดและอยากได้ออปชันที่มันครบๆหน่อย รุ่นนี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ไม่ต้องไปหวังว่า Toyota Safety Sense จะให้มาในรุ่นเบนซินธรรมดาหรอก ไม่ต้องไปหวังว่าชุดแต่งแพรวๆนั้นน่ะจะมาอยู่ในรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ Corolla Altis ที่มีออปชันทันสมัยในยุคของมัน รวมถึงคนที่แบบว่าอยากได้ออปชันที่มากกว่า หนึ่งจุดหก จี แต่ไม่อยากได้ของแต่งจากข้างนอกมานั่นแหละครับ รุ่นนี้จะตอบโจทย์กว่า และโปรโมชั่นนั้นแม้ว่าจะ drop ลง แต่ว่าโปรมันก็ยังแรงพอสมควรนะครับ ซึ่งต้องไปดูตาม dealer เองว่าโปรแบบนี้มันโอเคไหม กับสิ่งที่ได้เพิ่มมาจาก หนึ่งจุดหก จี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับว่า คุณจะชอบเล่นรุ่นไหนมากกว่ากัน และนี่คือ ข้อมูลของ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี แบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่ารีวิวเต็มกับอัตราสิ้นเปลืองที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงก็ลองไปดูคลิปรีวิวหลายๆเจ้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาคุยกันทีหนึ่งสวัสดีครับ